สวัสดีครับ พบกับเพรมน่านาโนบอนไซไม้จิ๋วเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแกะลวดเจ้าเพรมน่าจิ๋วต้นนี้กันครับ เนี่ยครับอันนี้เขาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้คือเนี่ยเขา แตกกิ่งออกมาจากรากที่เราทำเป็นรากโยงไว้เนี่ย อันเนี้ยเห็นไหมครับ แล้วผมก็คงจะปล่อยไว้เนี่ยเพราะอันเนี้ยเขาตายไปผมก็ตัดทิ้งไปแล้ว ก่อนทำการถ่ายวิดีโอผมตัดอันนี้ทิ้งไปแล้วเขาทิ้งกิ่ง อันนี้ก็มีกิ่งแกนๆอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการ คัดทิ้งให้หมด เดี๋ยวแกะลวดก่อน ส่วนเจ้ากิ่งเนี้ยเดี๋ยวผมจะไว้ให้เขาใหญ่กว่านี้อีกสักนิดนึง ถึงจะทำการตัดทดเขาครับ ต้นนี้ก็เป็นทรงอิสระ นี่เข้าเก็บปลายเขาไว้เฉยๆครับไม่ให้เขาไปเกะกะต้นอื่น เนื่องจากพื้นที่จัดเก็บผมมันค่อนข้างน้อยผมก็เลยต้อง ดัดปลายเขาขึ้นมา ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ